สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ โดยครูจะมีทฤษฎีบทที่สำคัญอีกทฤษฎีบทหนึ่งมาแนะนำนักเรียนค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เมื่อจบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถใช้สูตรผลบวกของอนุกรม summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n และ summation i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ในการแก้ปัญหาได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับสัญลักษณ์แสดงการบวกไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราได้รู้จักทฤษฎีบท 7 นะคะ ทฤษฎีบท 7 กล่าวว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะ เราจะได้ว่า summation ของค่าคงตัว c เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ จะเท่ากับ nc นะคะ ถ้ามี summation ของค่าคงตัว c คูณอยู่กับ ai เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะดึงค่าคงตัว c ตัวนี้ออกมาไว้ข้างหน้าได้นะคะ จะได้เท่ากับ c คูณกับ summation ai เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับผลบวกนะคะ summation ai บวก bi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ตัวนี้นะคะ จะสามารถหาได้จาก summation ai เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n บวกด้วย summation bi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ค่ะ ในทำนองเดียวกันกับผลต่างตัวนี้นะคะ summation ai ลบ bi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ตัวนี้นะคะ จะสามารถหาได้จาก summation ai เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ลบด้วย summation bi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นอกจากนี้นะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราก็ได้แสดงแล้วนะคะว่า summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ตัวนี้นะคะ จะเท่ากับเศษ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามชวนคิดกันก่อนนะคะ ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก จงหา summation i ยกกำลังสองเมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าเราจะหาตัวนี้นะคะได้อย่างไร ในระหว่างนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะหยุดคลิปวิดีโอไว้ได้นะคะ จากคำถามชวนคิดเมื่อสักครู่ที่ครูถามนะคะว่าถ้าให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว เราจะหา summation i ยกกำลังสองเมื่อ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ยได้อย่างไรนะคะ วิธีการหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะ ที่ครูจะใช้เนี่ยก็คือจะเป็นการพิจารณาตัวนี้ค่ะ i ยกกำลัง3ลบ i ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3ตัวนี้นะคะ ครูจะนำมาช่วยในการหาตัวนี้นะคะอ่ะเราลองมาดูนะคะ ถ้าครูจะเริ่มจากการกระจาย i ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3ตัวนี้นะคะ ลองดูสิคะว่าสิ่งที่ครูได้คืออะไร ครูก็จะได้ตัวที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ ได้ออกมาเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะคะ กับตัวนี้เนี่ยไปใช้หาคำตอบของคำถามชวนคิดกันค่ะ ครูจะให้สมการนี้นะคะ สิ่งที่เราหาได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นสมการที่ชื่อว่าสมการ star นะคะ ครูจะเริ่มต้นโดยการแทน i เท่ากับ1นะคะ ในสมการ star นี้นะคะ ถ้าเราแทน i เท่ากับ1นะคะ ตัวนี้เราจะได้อะไรเอ่ย 1 ยกกำลัง3นะคะ จากนั้นครูก็จะแทนตัวนี้นะคะ ก็คือ i ตัวนี้ด้วย 1 ครูก็จะได้เป็นลบ0ยกกำลัง3ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะเท่ากับนะคะถ้าเราแทน i เท่ากับ1 เราก็จะได้เป็น3คูณ1ยกกำลัง2ตัวนี้นะคะ ลบด้วยอะไรคะ 3คูณด้วย1นะคะ แล้วก็บวกด้วย1นะคะ จากตรงนี้เนี่ยครูจะให้เขาเป็นสมการที่1นะคะ จากนั้นครูจะลองแทน i เท่ากับ2นะคะ ลงไปในสมการ star นะคะ ถ้าเราแทน i เท่ากับ2นะคะ ตัวแรกที่เราจะได้ก็คือ2ยกกำลัง3นะคะ แทน i เท่ากับ2ลงไปในตัวนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นลบด้วย1ยกกำลัง3ตัวนี้นะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย3คูณด้วย2ยกกำลัง2นะคะ ลบด้วย3คูณด้วย2ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกด้วย1นะคะ ครูก็จะเรียกสมการนี้นะคะ ว่าเป็นสมการที่2ต่อไปนะคะ เราก็จะแทน i เท่ากับ3นะคะ ลงในสมการ star นะคะ เราก็จะได้ตัวแรกนะคะ ก็คือ3ยกกำลัง3ลบด้วยอะไรคะ2ยกกำลัง3เท่ากับ3คูณ3ยกกำลัง2ตัวนี้นะคะ แล้วก็ลบด้วย3คูณ3แล้วก็บวกด้วย1นะคะ ตัวนี้สมการนี้นะคะ ครูก็จะให้เป็นสมการที่3นะคะ จากตรงนี้นะคะ ครูนำมาเขียนอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะ ครูก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือจะแทน i เท่ากับ4แทน i เท่ากับ5เนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง ครูก็จะแทน i เท่ากับ n ลบ2ลงไปในสมการ star นะคะ ก็จะได้สมการนี้นะคะ ครูก็จะเรียกว่าสมการ n ลบ2นะคะ จากนั้นครูก็จะแทน i เท่ากับ n ลบ1นะคะ ลงไปในสมการ star นะคะ ครูก็จะได้สมการนี้นะคะ เราก็จะเรียกเขาว่าเป็นสมการ n ลบ1นะคะ ทำนองเดียวกันนะคะ ครูก็จะแทน i เท่ากับ n ลงไปในสมการ star ครูก็จะได้สมการนี้นะคะ และครูก็จะเรียกเขาว่าเป็นสมการที่ n นะคะ จากตรงนี้นะคะ ครูจะชวนนักเรียนมาพิจารณาทางฝั่งนี้ เราจะเห็นว่าถ้านำสมการที่ 1 สมการที่ 2 จนกระทั่งถึงสมการที่ n เนี่ยมาบวกกันนะคะ เราจะเห็นว่าจะมีบางตัวเนี่ยที่สามารถที่จะหักล้างกันได้นะคะ เช่นนะคะ ถ้า เรานำสมการที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึงสมการที่ n มาบวกกันเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวนี้ค่ะ 1 ยกกำลัง3กับ 1 ยกกำลัง3ตัวนี้จะหักล้างกันได้นะคะ 2 ยกกำลัง3ก็หักล้างกับ 2 ยกกำลัง3ตัวนี้ได้ 3 ยกกำลัง3นะคะ ก็จะหักล้างกับ 3 ยกกำลัง3ที่อยู่ในสมการที่ 4 ได้ ในทำนองเดียวกันนะคะ ครูก็จะมี n ลบ3ยกกำลัง3ในสมการที่ n ลบ3นะคะมาหักล้างกับตัวนี้ได้ n ลบ2ยกกำลัง3ตัวนี้ก็จะหักล้างกับ n ลบ2ยกกำลัง3ตัวนี้ได้ n ลบ1ยกกำลัง3ตัวนี้ก็จะหักล้างกับ n ลบ1ยกกำลัง3ตัวนี้ได้ นั่นคือนะคะถ้านำสมการที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึงสมการที่ n มารวมกันนะคะสิ่งที่เหลืออยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราก็จะเหลือ n ยกกำลัง3ลบด้วย0ยกกำลัง3ซึ่งเท่ากับ n ยกกำลัง3นั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาดูทางฝั่งขวามือกันบ้างนะคะทางฝั่งขวามือเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเราจะมาดูกลุ่ม ที่เป็นสีเขียวก่อน ก็คือตัวนี้นะคะที่ครูกำลังชี้อยู่นะคะเราจะเห็นว่าทุกๆตัวที่เป็นสีเขียวที่อยู่ในสมการที่ 1 2 3 จนกระทั่งถึงสมการที่ n เนี่ยจะมีค่าคงตัว 3 อยู่นะคะเราสามารถที่จะเขียนออกมาเป็นค่าคงตัวของ 3 คูณอยู่กับอะไรคะ1ยกกำลัง2บวก2ยกกำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง n ยกกำลัง2ได้ นะคะอย่างนี้เนาะ ทำนองเดียวกันนะคะกับพวกที่เป็นสีแดงตัวนี้นะคะเราก็สามารถที่จะดึงค่าคงตัว3นะคะออกมาแล้วก็คูณกับผลบวกก็คือ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง n นะคะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วน1พวกนี้นะคะที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะคะก็จะเป็นการบวกกันของ1จำนวนกี่ตัวคะ n ตัวนะคะซึ่งจะเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ n นะคะดังนั้นเราจะยุบออกมาได้เป็นแบบนี้เนาะ จากตรงนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย นะคะที่ครูกำลังชี้อยู่เนี่ย พวกนี้เป็นอนุกรมจำกัด ใช่ไหมคะเราสามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ใช่ไหมคะ จากตรงนี้นะคะตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้ จะได้เป็น3คูณกับ summation ของอะไรคะ ไม่ยากเนอะคราวที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วนะคะก็คือ summation ของ i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะส่วนตัวหลังตัวนี้นะคะถ้าจะใช้สัญลักษณ์แสดงการบวกได้นะคะมาเขียนแทนเนี่ยเราก็จะได้เป็นลบ3คูณด้วย summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นั่นเองนะคะอย่าลืมนะว่ายังมีบวก n ตรงนี้นะคะเขียนบวก n เข้าไปด้วยนะคะ จากการนำสมการที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึงสมการที่ n มารวมกันนะคะเราก็จะเขียนออกมาได้เป็นสมการตัวนี้นะคะเราลองมาดูนะคะว่าเราสามารถจะจัดรูปอะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้างนะคะตัวแรกตัวนี้นะคะ เรายังไม่สามารถที่จะจัดรูปได้เราก็จะเขียนค้างเอาไว้ก่อนแบบนี้นะคะตัวหลังตัวนี้ก็คือลบ3คูณด้วย summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะตัว summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n เราทราบมาแล้วในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะว่าจะเท่ากับเศษ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ตัวนี้นะคะครูก็จะนำตัวนี้มาใส่นะคะ และอย่าลืมด้วยนะคะว่าจะมีบวก n อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเราก็เขียนกลับเข้ามานะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าจะมี summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n อยู่นี่คือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ใช่ไหมคะดังนั้นครูก็จะเขียน summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ n ได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากตรงนี้นะคะ ครูก็จะจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ ท้ายที่สุดครูก็จะได้ตรงนี้ออกมานะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็สามารถตอบคำถามชวนคิดที่ถามไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าถ้าให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว summation i ยกกำลังสองเมื่อ i เท่ากับ1ถึง n จะเท่ากับเท่าไหร่ เราได้มาแล้วนะคะว่าจะเท่ากับเศษ n คูณด้วย n บวก1คูณด้วย 2n บวก1ส่วนด้วย 6 ตัวนี้นั่นเองค่ะ ครูมีคำถามชวนคิดอีกคำถามหนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนพิจารณาว่าถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวกตัวนี้นะคะ เราจะหา summation i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ได้อย่างไร วิธีการคิดนะคะก็จะใช้แนวคิดเดียวกับของ summation i ยกกำลังสองเมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ ซึ่งครูจะฝากให้นักเรียนกลับไปคิดเป็นการบ้านนะคะ แต่ครูจะมีหินตรงนี้นิดนึงนะคะว่านักเรียนสามารถใช้แนวคิดของ i กำลัง4ลบด้วย i ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง4ตัวนี้นะคะ มาช่วยในการหาได้นะคะว่า summation i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งครูเองเนี่ยก็ได้หาคำตอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าท้ายที่สุดเนี่ยคำตอบสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เท่ากับเศษ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้ค่ะ จากตรงนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในคำถามชวนคิดที่ครูถามนักเรียนในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นการหา summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n และ summation i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นั้นนะคะ เราสามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของ n ได้นะคะ ซึ่งนักคณิตศาสตร์เองนะคะ ก็ได้หาแล้วก็เขียนออกมาเป็นทฤษฎีบทที่จะมาแนะนำนักเรียนต่อไปนี้นะคะ ทฤษฎีบท 8 ค่ะ ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะ เราจะได้ว่านะคะsummation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ จะเท่ากับ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ตัวนี้นะคะ summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ยจะเท่ากับเศษ n คูณด้วย n บวก1คูณด้วย 2n บวก1ส่วนด้วย 6 ตัวนี้นะคะ ในทำนองเดียวกัน summation i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ ก็จะเท่ากับเศษ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2นักเรียนลองสังเกตสิ่งที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวครูขอวงไว้นิดนึงนะคะ ให้นักเรียนสังเกตเห็นชัดๆ ก็คือตัวที่ครูกำลังวงไว้เนี่ย ตัวนี้คุ้นๆไหมคะ คุ้นนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ใช่ไหมเอ่ย ก็คือ summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นั่นเองนะคะ ครูสามารถที่จะเขียน summation i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ให้อยู่ในรูปของ summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ทั้งหมดยกกำลัง2ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการนำทฤษฎีบทไปใช้กันนะคะเราลองมาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ จงหาผลบวกของอนุกรม summation i ยกกำลัง3ลบ i บวก1เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ตัวนี้นะคะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ยังจำได้ไหมคะว่าเรามีทฤษฎีบท 7 ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 นะคะ ที่กล่าวถึงตัว Summation ของผลบวกนะคะเมื่อ i เท่ากับ1ถึง n กับ summation ของผลต่างเมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเขียนตัวนี้นะคะให้อยู่ในรูปของตัวนี้ได้ นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจะมี summation i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ เมื่อกี้ทฤษฎีบท 8 ข้อที่ 3 นะคะ บอกเราแล้วว่าจะเท่ากับ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ ครูก็จะเขียนออกมาเป็นตัวนี้ได้ ส่วนตัวนี้ summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ ในทฤษฎีบท 8 ข้อที่ 1 นะคะ บอกเรามาแล้วนะคะว่าจะเท่ากับเศษ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ตัวนี้นะคะ ครูก็จะเขียนออกมาเป็นลบตัวนี้ได้นะคะ และตัวนี้จะเป็นบวกของ summation ของค่าคงตัวใช่ไหมคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ 1 เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ ทฤษฎีบท 7 ข้อที่ 1 ก็บอกว่าจะเท่ากับ n คูณกับ c นะคะ c ในที่นี้ก็คือ 1 ดังนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเท่ากับ n คูณกับ 1 นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะครูก็จะพยายามจัดรูปต่อนะคะ จากตรงนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าอยู่ในรูปของตัวนี้เศษส่วนตัวนี้ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ครูก็จะกระจายออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะครูก็จะนำ n ตัวนี้นะคะ คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ n คูณ1ก็จะเท่ากับ n นั่นเองนะคะ จากนั้นครูก็จะพยายามจัดรูปต่อนะคะ ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะทำให้เราได้ว่าผลบวกของอนุกรม summation i ยกกำลัง3ลบ i บวก1เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ ก็จะเท่ากับตัวนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ เราจะมาหาผลบวกของ summation ของ 2i บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง20 ตัวนี้กันค่ะเราลองมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ summation 2i บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง20 ตัวนี้นะคะ ครูก็จะ กระจายตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ ได้ออกมาเป็นตัวนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ทฤษฎีบท 7 ข้อที่ 3 นะคะ มาช่วยนะคะ ในการที่จะเขียนผลบวกพวกนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปของตัวนี้นะคะ จากตัวนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวแรกนะคะ จะมีค่าคงตัว 4 อยู่นะคะ ตัวที่ 2 ก็จะมีค่าคงตัว 20 อยู่ ดังนั้นเราจะใช้ทฤษฎีบท 7 ข้อที่ 2 นะคะ มาช่วยนะคะในการที่จะดึง 4 ที่เป็นค่าคงตัวมาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ดึง 20 ตัวนี้นะคะ ที่เป็นค่าคงตัวมาไว้ข้างหน้านะคะ จากตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าเป็นการคูณกันระหว่าง 4 กับ summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง20 นะคะ ครูก็จะเขียน 4 ตั้งไว้ก่อนนะคะ เราทราบมาแล้วเนาะว่าในทฤษฎีบท 8 นะคะ บอกว่า summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ยจะเท่ากับตัวนี้นะคะ ในกรณีนี้นะคะ n ของเราเนี่ยเท่ากับ 20 ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ดังนั้นครูก็จะแทน n ด้วย 20 ลงไปในนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ ก็จะบวกอะไรต่อคะ 20 คูณด้วย summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง20 ครูก็จะเขียนบวก 20 รอไว้ก่อนเลยนะคะทำนองเดียวกันนะคะ ในทฤษฎีบท 8 ข้อที่ 1 นะคะ เราทราบมาแล้วนะคะว่า summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นั้นนะคะ จะเท่ากับตัวนี้นะคะ ดังนั้นในกรณีที่ n เท่ากับ 20 นะคะ ครูก็จะแทน n เท่ากับ 20 ลงไปนะคะ ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ ตัวหลังก็คือบวกอะไรคะ summation ของ 25 เมื่อ i เท่ากับ1ถึง20 25 ตัวนี้เป็นค่าคงตัวนะคะ ทฤษฎีบท 7 ข้อที่ 1 บอกมาแล้วนะคะว่า summation ของค่าคงตัว c เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ย จะเท่ากับ n คูณกับ c ในกรณีนี้นะคะ n ของเราคือ 20 และ c ของเราคือ 25 นะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น 20 คูณ 25 นั่นเองนะคะ จากตรงนี้ครูก็ได้คิดเลขมาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าผลบวกของ summation 2i บวก5นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง20 เนี่ยจะเท่ากับ 16,180 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันบ้างนะคะ จงหาผลบวกของอนุกรมนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราลองมาดูนะคะว่าจากอนุกรมที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คืออนุกรมนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์แสดงการบวกเนี่ย เราจะเขียนได้อย่างไรบ้างนะคะครูจะลองใช้ สีมาช่วยในการสังเกตนะคะ ในการที่จะเขียนอนุกรมนี้ให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะครูจะเขียนตัวซิกมาเนี่ยรอไว้ก่อนเลย นักเรียนลองดูในแต่ละพจน์นะคะ พจน์แรกของอนุกรมก็คือตัวนี้นะคะ พจน์ที่2ของอนุกรมก็คือตัวนี้ พจน์ที่3ของอนุกรมก็คือตัวนี้นะคะ จนกระทั่งถึงพจน์ที่ n ของอนุกรมเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่า แต่ละพจน์เนี่ยจะอยู่ในรูปของการคูณกันใช่ไหมคะ ของใครบ้างเอ่ย ของจำนวนแรกนะคะ ตัวที่เป็นสีชมพูพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนคี่ใช่ไหมคะ ในขณะที่ พวกที่เป็นสีดำพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นจำนวนคู่ ในการเขียนจำนวนคี่นะคะ ให้อยู่ในรูปของพจน์ทั่วไปที่เป็นตัวแปร i เนี่ย เราจะเขียนได้อย่างไรบ้างคะ มันจะมีได้2วิธีนะคะ เราอาจจะเขียนโดยการใช้ตัวนี้ค่ะ 2i บวก1 หรือ 2i ลบ1 ก็ได้นะคะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราจะเลือกใช้ตัวไหนนะคะครูขอ เขียนเป็นเบอร์1กับเบอร์2อย่างนี้นะคะ เราจะเลือกใช้เบอร์1หรือเบอร์2เนี่ย เราก็ต้องมาพิจารณาอะไรคะ index หรือว่าดัชนีของเรานะคะ ตัว index หรือว่าดัชนีของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ i เท่ากับ1 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราควรจะเลือกที่เบอร์1หรือว่าเบอร์2คะ ใช้ตัวไหนดีเอ่ย เมื่อ i ของเราเนี่ยเท่ากับ1นะคะเราลองดูเมื่อ i เท่ากับ1นะคะ ตัวแรกเราจะได้เป็นอะไรคะ2คูณด้วย1บวกด้วย1ก็คือ3ตัวข้างล่างเนี่ยถ้า i เท่ากับ1เราจะได้เป็นอะไรคะ2ลบด้วย1ซึ่งเท่ากับ1นั่นเองก็จะตรงกับตัวนี้นะคะที่เป็นพจน์แรกของอนุกรมนะคะดังนั้นเราก็จะต้องเลือกใช้ตัวนี้นะคะครูก็จะเขียนออกมาเป็นตัวนี้ได้นะคะ ในกรณีที่เป็นจำนวนคู่นะคะ2 4 6 พวกนี้นะคะถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของพจน์ทั่วไปของตัวแปร i เนี่ยก็จะได้เป็นอะไรคะ 2i นะคะอันนี้ไม่ยากนะคะครูก็จะเขียนออกมาเป็นการคูณกันระหว่างจำนวน2จำนวนได้เป็นแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่า i ของเราเนี่ยจะเท่ากับ1จนถึง n นั่นเอง ตอนนี้นะคะจากอนุกรมที่โจทย์กำหนดเนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์แสดงการบวกได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะจากอนุกรมนะคะที่โจทย์กำหนดให้ก็คืออนุกรมนี้นะคะเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์แสดงการบวกเนี่ยได้เป็นแบบนี้นะคะเมื่อกี้เราทำไปพร้อมๆกันแล้วนะคะจากตรงนี้เนี่ยครูก็จะจัดรูปออกมานะคะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะเราจะใช้ทฤษฎีบทอะไรคะที่จะมาช่วย ทฤษฎีบท7ข้อที่2กับข้อที่4นะคะทำให้ครูเนี่ยสามารถเขียนตัว summation 4i ยกกำลัง2ลบ 2i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ยได้ออกมาเป็น ตัวนี้กับตัวนี้ นะคะจากตรงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวครูขอไปเขียนเพิ่มอีกหน้าหนึ่งนะคะ ครูก็จะ มี summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ซึ่งเราทราบมาแล้วนะคะในทฤษฎีบท8ข้อที่2นะคะว่าจะเท่ากับเศษ n คูณด้วย n บวก1คูณด้วย 2n บวก1ส่วนด้วย6ตัวนี้นะคะครูก็นำมาใส่เป็น4คูณด้วยสิ่งที่เราทราบจากทฤษฎีบท8นะคะ ลบด้วย2คูณด้วย summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ทฤษฎีบท8ข้อที่1นะคะก็บอกให้เราทราบแล้วว่า summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ยจะเท่ากับตัวนี้ นะคะดังนั้นครูก็จะเขียนได้เป็นลบ2คูณด้วย n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ตัวนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็จะ จัดรูปออกมานะคะได้ท้ายที่สุดได้ออกมาเป็นผลบวกของอนุกรมที่เท่ากับตัวนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูว่าวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะวันนี้เราได้เรียนรู้ทฤษฎีบท8นะคะโดยที่ทฤษฎีบท8เนี่ยกำหนดให้ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกใดๆซึ่งจะได้ว่า summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n จะเท่ากับ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ตัวนี้นะคะ summation i ยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะจะเท่ากับ n คูณด้วย n บวก1คูณด้วย 2n บวก1ส่วนด้วย6ค่ะ summation i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะจะเท่ากับ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2หรือจะเขียนให้อยู่ในรูปของ summation i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้ก็ได้ค่ะ ครูขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้กลับไปทำเพื่อเป็นการทบทวนและฝึกทักษะเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์แสดงการบวกไปครบถ้วนแล้วนะคะ นักเรียนคะ ในเรื่องของการหาผลบวกของอนุกรมนั้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าวิธีการหาผลบวกของอนุกรมนั้นมีหลากหลาย นักเรียนสามารถที่จะฝึกทักษะเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อที่จะสามารถเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมในการหาผลบวกของอนุกรมได้ค่ะ หลังจากนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างในชีวิตจริง ที่นำความรู้เกี่ยวกับอนุกรมไปใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ